หลายสิบปี พระเครื่องให้อะไรกับเพื่อนบ้าง ให้อะไรกับเพื่อนบ้างบอกหน่อยบอก FC หน่อย
ก็ให้ สิ่งที่ดีเข้ามาเยอะมีของมีอะไรใช้อะไรเงี้ยมีบ้านมีรถมี
มีบ้านมีรถเพราะพระเครื่องเลย นะฮะเมียน้อยมีไหมเมียน้อย ได้ไหม
ก็ได้แต่เลิกไปหมดแล้วครับ
เพื่อนบอกมึงเอากูมาฆ่านะ
ไม่ทำงาน
ได้เลยฮะซื้อเลยซื้อเลยครับ พอดีจะคุยกับอาจารย์พันพระเครื่องเขาหน่อยนะ ครับผมสัมภาษณ์นะครับผม
มาด้วยกันการเดียวกันแหละไม่ต่อไม่มีคนแล้วนะ
สวัสดีครับอาจารย์พัน
ครับผม
นี่หวัดดี FC หน่อยดิหวัดดี FC หน่อยนะฮะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าคนวงการพระไม่มีสัมมาคารวะนะฮะ เราต้อง
YouTube ครับ
<laughs> ใช่ครับผม
ยูทูบเบอร์อยู่
อาจารย์พัน
ครับ
มาวัด บึงบ้านทุกวันอังคารใช่ไหมฮะ
ทุกวันอังคารครับ
ทุกวันอังคาร แสดงว่าขายดีดีขายดีใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็ได้เรื่อยๆครับที่นี่
คืออาจารย์พันเนี่ยผมอาจจะพูดเขาแบบดูแบบเหมือนไม่มีสัมมาคารวะนะเพราะเขาเป็นเพื่อนผมเองนะครับผม <laughs> เขาเพื่อนผมเองแต่ความลับอะไรต่างๆในวงการขายพระเนี่ยผมไม่ค่อยรู้เขาหรอกฮะว่าเขาเนี่ย ขายอะไรไปบ้างนะฮะ นะฮะมีชื่อหนึ่งก็คือไปนะฮะเนี่ยแต่ว่าชื่อในวงการเรียกว่าพันพระเครื่องนะครับ เล่นพระมากี่ปีแล้วครับอาจารย์พันฮะ
โอ้โห30 กว่าปีครับ
30 กว่าปี โอ้โหอย่ามาหลอกกันดิเรารุ่นเดียวกันผมเล่น20 กว่าปีเอง
ผมเล่นมาก่อนหน้านี่ครับ
คุณเล่นมาก่อนผมอีก
ครับ
โอ้โห
ผมฝึกสองแล้วอยู่ในท้องครับ
ฝึกแต่อยู่ในท้อง อย่าอย่างนั้นดิเดี๋ยว FC เขาจะเข้ามาคอมเมนต์ด่าอะไรอย่างเงี้ย
ช่องไหนครับพี่เนี่ย
อ่ะ ลองตั๋วเซียน Channel นะฮะเข้าไปนั่นได้นะครับผม
ตลกดี
<laughs>
ฮาดีนะ
ครับ โหเล่นพระมา30 กว่าปี ก็ประสบการณ์ต้องเยอะอะแล้วว่าเรียกว่า ซื้อถูกขายท่วมเนี่ย มีไหมบ่อยไหมฮะอาจารย์พันธ์ฮะ
บ่อยครั้งครับ
โอ้โห ผมไม่อยากจะสัมภาษณ์เลยพอพูดแล้วเดี๋ยวผมอิจฉาเนี่ย ซื้อถูกขายท่วมเนี่ย เอาที่ว่าช็อตเด็ดๆอะมาสัก2ช็อตอาจารย์พันธ์ ซื้อถูกขายท่วมที่สุดเลยอะ ที่ว่าจำได้ประทับใจเลยอะซื้อเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ฮะอาจารย์
ซื้อไป150ขายไป40,000ครับ
ซื้อ150ขาย40,000แพงสุดเลย โอ้โหหลวงพ่ออะไร
หลวงปู่ทิมมั้งครับจำไม่ได้ประมาณน่าจะเป็นหลวงปู่ทิม
หลวงปู่ทิมนะซื้อ150ขาย40,000โอ้โห เป็นเหรียญเหรอฮะอาจารย์
เป็นเหรียญ
เหรียญหลวงปู่ทิมนะซื้อ110ซื้อได้แถวไหนอะ
ที่นี่แหละครับ
ซื้อได้ที่บึงบ้านนี่นะ โหซื้อฟุกเลย
เมื่อก่อนนี้นะ
โหหลายปีแล้วกี่ปีมาแล้วโอ้ 10 20 ปีมาแล้วมั้ง
โอ้โห น่าจะประมาณนั้นนะครับ
โอ้โห ตอนนั้นเราคบกันยังเนี่ย
ครบแล้วดิ
อ๋อคบกันแล้วนะฮะแล้วทำไมไม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงอะไรผมเลยตอนนั้นน่ะ
ครบแล้ว อันคน
ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ละช็อตกันนะครับอันนั้นต้องไปแดนสยามอีกช็อตนึงครับ
โอ้โหคุณทำไมทำอย่างนี้ ซื้อ150ขาย40,000แต่ไม่เลี้ยงข้าวเพื่อนนะจำไว้นะ FC นะฮะอย่าทำแบบนี้นะครับผม <laughs> ขออีกช็อตหนึ่งขออีกช็อตหนึ่งซื้อถูกขายท่วมอ่ะมันต้องมีเยอะคุณพันคุณมีเยอะ
ช็อตนึงก็ ที่ทับพ้อ
ทับคอวัดทรงธรรม
ร้านส้มตำ
วันพุธ
วันพุธ
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อ100
ซื้อ100ขายไปเท่าไหร่
ขายไป52,000
52,000โอ้ my god มันมากกว่าช็อตเมื่อกี้อีก
มากกว่าครับ
ซื้อ100ขาย52,000ช็อกเลยช็อกเลยอิจฉาตาร้อนมาตะหงิดตะหงิด แล้วคุณก็ไม่เลี้ยงข้าวผมอีกเช่นเคย
เราก็คุณไม่ไปอะครับ
อ๋อถ้าผมไปนี่คุณต้องเลี้ยงผมคุณเลี้ยงผมย้อนหลังได้ไหม
เลี้ยง ได้ครับได้ครับ
<laughs> ซื้อหลวงพ่ออะไรซื้อ100ขาย52,000
ผมเพราะเงิน
เพราะเงินพิมพ์อะไร
พิมพ์นิยม
พิมพ์นิยมโอ้โห ตกควายแล้วถ้าอย่างนี้แล้วก็ซื้อ100ขาย52,000อ่ะ
ขายไวครับ
เอาไว้
เอาไวเขาว่า
นานไหมกว่าจะได้อ่ะกว่าจะขายได้ซื้อมา100เนี่ยนานไหมหลายวันไหม
3 วันครับ
100 3 วันขายไป52,000หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมโอ้โหเปิดไปเท่าไหร่เขาถึงต่อมา52,000เนี่ย
60,000
ฮะ
60,000
โอ้ยเปิด60,000เปิดหมิ่นด้วย
เอาไวๆอ่ะ
เอาแบบไวๆเลยเราไม่ใช่ว่าเสียนยงเสียนใหญ่เราไม่ต้องเกรงว่าต้องเป็นแสนเป็นล้าน
โอ้ไม่ต้องครับ
โอ้โห แล้วคนที่ขายมา100เนี่ยเขาคงจะเสียใจมากเลยเขาเปิดเท่าไหร่อ่ะถึงมาซื้อเขามาได้100อาจารย์พัน
150
เขาเปิด150ส่วน100คุณก็น้อยใจสำคัญ คุณยังจะไปต่อเขาอีกนะ
อืม
มันต้องต่อตามปกติ
ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ก็เนี่ยในช่องเนี่ยเขาชอบมาคอมเมนต์กันว่าเฮ้ย คุณซื้อเขามาถูกแล้วมาขายท่วมเนี่ยคุณเคยไปสมนาคุณเขาบ้างไหม เคยไหมที่ว่าเอามาขายท่วมแล้วกลับไปแบบ เราได้กำไรเยอะเอาไปสมนาคุณเจ้าของพระเดิมเขาอะ
ก็ไปซื้อเขาเรื่อยๆครับ
ก็ไปซื้อเขาเรื่อยๆเรียกว่าการอุดหนุน
ใช่
แบบนั้นโน่นฮะเสียแทนทับช้างยืนขำอยู่ฮะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ นะแทนทับช้างนะฮะยืนขำอยู่บอกว่า คำถามนี้บอก ถามได้ยังไงว่าขายท่วมแล้ว เคยเอา <laughs> อะไรไหม มันน้อยนะมัน เพราะเวลาเราโดนเนี่ยเวลาเราซื้อเก๊เนี่ย ก็ไม่เคยมีใครมาแชร์กับเรา
ใช่
<laughs> เวลาเราโดนเก๊เนี่ยมันก็ไม่มีใครมาช่วยเราโดนนะเวลาเราขายท่วมก็จะมาให้เราแน่นอีกอ่ะ คนเรานะอ่ะ ซื้อถูกขายท่วมไปแล้ว
ครับ
โดนเก๊อ่ะโดนเก๊มันต้องมีนะ หนักๆเลยโดนเก๊มีไหม หนัก
ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยได้เจอครับ
ๆเท่าไหร่อ๋อซื้อพระหลักร้อยเนี่ยอากาศที่จะโดนมันยากนะ
ไม่ค่อยเจอ ก็ ยาก
โอ้คนเราอะนะ เอาเปรียบสังคมวงการพระเครื่องเนี่ย
ยาก ไม่ใช่ครับ
ซื้อหลักร้อยอะแล้วก็ขายแล้วไม่ยอมโดนเก๊อะ
ทุกคน ก็ต้องเหมือนเป็นผมเท่านั้นนะครับ
มันต้องยอมโดนเก๊มั่งยี่ ทีหลังนี่บางทีเขาเปิดมาล้านหนึ่งสวนเลย500,000
โอ้โห
<laughs> เราไม่ต้องส่องนะเพื่อนนะ อ่ะโดนเก๊ไม่เคยนะตกควายโดนเพื่อน
โดน
ตกควายอ๋อไม่ต้องถามเลยก็ตกควาย2 องค์ที่ผ่านมานี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> คือหลวงปู่ทิมเนี่ย ขาย40,000มันก็ตกควายอยู่แล้วนะเพื่อนผมเนี่ยซื้อมา150ขาย40,000เนี่ยเขาก็ต้องไปได้หลักแสนนะเหรียญอะไรเหรียญอะไรเพื่อน
เจริญพร
โอ้โห เขาเล่นกันเท่าไหร่ กี่แสนเนี่ยรู้ไหมราคาเนี่ย
เมื่อก่อนนี้ก็อยู่ประมาณ รวมแสนนั่นแหละ
ก็ถือว่าเนี่ยแหละคือช็อตท่วมกับช็อตตกควายเนี่ยเป็นช็อตเดียวกันนะฮะพิมพ์นิยมหลักล้าน
พิมพ์นิยม
ขายให้เซียนใหญ่ไหมอ่ะถามหน่อยพิมพ์นิยมเนี่ยเบอร์ใหญ่เลยไหม
น่าจะเบอร์ต้นเบอร์กลางไม่ใช่เบอร์ใหญ่
อ๋อเรียกว่าแต่ว่ามีคนรู้จักแหละ นะฮะ ก็ตกควายอีกเหมือนกัน
จะตกไฟ
แต่เหมือนกับว่าเต็มใจตก เพราะเราอยากได้เงินเร็ว
ราคานี้เต็มใจตกอยู่แล้ว
เต็มใจตกนะฮะเพื่อนผม นะฮะ อยู่ในวงการเนี่ย เรียกว่า หลายสิบปี พระเครื่องให้อะไรกับเพื่อนบ้าง ให้อะไรกับเพื่อนบ้างบอกหน่อยบอก FC หน่อย
ก็ให้ สิ่งที่ดีเข้ามาเยอะๆมีของมีอะไรใช้อะไรเงี้ยมีบ้านมีรถมี
มีบ้านมีรถเพราะพระเครื่องเลย นะฮะเมียน้อยมีไหมเมียน้อย ได้ไหม
ก็ได้แต่เลิกไปหมดแล้วครับ
<laughs> เพื่อนบอกมึงเอากูมาฆ่านะไปบอกมึงเอากูมาฆ่านะฮะประจานผ่าน YouTube ไม่ใช่นะผมเพื่อนกันผมซีกันมากๆนะฮะผมคบกันมานี่ผมเรียกว่า20 ปีเธอนะเพื่อนคนนี้นะฮะมันมีประสบการณ์หลายๆอย่างซึ่งวันหน้าเดี๋ยวผมจะมาแชร์นะฮะวันหน้าผมจะมาแชร์ ถ้าเจ้าของพระองค์นั้นตายไปแล้วเราค่อยมาคุยกันนะเพื่อนนะ
เดี๋ยวเราตอนนี้ยังเล่าไม่ได้ครับ
<laughs> ยังเล่าไม่ได้นะรอเขาตายก่อน <laughs> โอเควันนี้นะฮะก็เฮฮานะภาษาเพื่อนฝูงนะฮะกับไปโพธิ์ทับช้างหรือพันพระเครื่องเดี๋ยวถ้าเขาจะติดต่อเพื่อนเนี่ยเขาติดต่อได้ที่ไหนเพื่อน เขาอยากจะซื้อพระเราอะ
จากเฟซเลยครับพันพระเครื่องเลย
ทางเฟซ พิมพ์มาเลยภาษาไทย พันพระเครื่องนะฮะ โอเควันนี้ก็ได้ความสนุกสนานเฮฮาภาษาเพื่อนรักนะ เจอกันประจำนะครับแต่ผมหมั่นไส้เขาผมไม่อยากนั่นหรอกนะสัมภาษณ์เข้าไปผมรู้ว่าเขาขายท่วมแล้วเขาไม่เลี้ยงข้าวผมเนี่ยผมหมั่นไส้นะฮะเดี๋ยววันนี้ต้องให้เขาเลี้ยงผมย้อนหลังนะฮะวันนี้ขอบคุณเพื่อนรัก
ครับผม
พันพระเครื่องสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
หมาเห่าเลยฮะ สัมภาษณ์เพื่อนหมาเห่าเลย
ไม่ว่า พอหมาเห่า
<laughs>